สวัสดีครับนะพบกันอีกแล้วนะกับรายการกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่สำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี Special
ได้
นะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่เชียงรากใหญ่นะจังหวัดปทุมธานี
ใจมาก
ซึ่งเป็นบ้านของพี่ที่สนิทกันมากนะฮะก็คือพี่ต่อมาสเตอร์นะครับเดี๋ยวเราเดินไปหาเจ้าของบ้านกันดีกว่า สวัสดีครับพี่ต่อ
สวัสดีครับ
โห ผมเดินหารอบเลยนะอันนี้คืออย่าบอกนะฮะเป็นวัตถุดิบของเมนูที่เราจะทำกินกันวันนี้
สวัสดีครับ ใช่ครับ
โอ้โหนี่นะฮะ
เมนูต้อนรับฝั่งธน
เดี๋ยว โอ้โห จะดูน่าจะเป็นเมนูพิเศษแน่นอนเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ
พิเศษสุดๆครับ
ผมมองแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นเนื้อหมึกเนื้อไก่เนื้ออะไรเลยนะครับเฮ้ยพี่อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ยคุ้นๆเดี๋ยวก่อนนะฮะเดี๋ยวก่อนนะฮะดูนะฮะนี่อะไรครับนะฮะเดี๋ยวให้พี่ต่อเขาบอกเลยนะครับ
อันนี้ก็เป็นคีบ
เฉลยนะครับ
คีบจระเข้ครับผม
คีบจระเข้
คีบหาง
คีบหางมันใช่ไหมฮะโอ้โหเนี่ยพอบอกแล้วใช่เลยโอ้โหมือหล่นเลยตก
ใช่ครับ
ผมบอกให้เลยนะว่าผมไม่เคยกินแล้วมันทำอาหารได้ฮะพี่ต่อ
คีบ ต้องลองครับต้องลอง
โอ้โห
เด็ดแน่นอนรับประกัน
โอ้โหมันเหมือนมันเหมือนคล้ายๆลักษณะปลาหมึกนะพี่ต่อนะปลาหมึก
มันคล้ายๆกับเชิงตะภาพครับ
อ๋อ โอ้โห
อารมณ์เดียวกับเชิงตะภาพแต่ความหนึบความนุ่ม
เนี่ย
มันหลายๆอย่างดีกว่า
ดูใกล้ๆดูใกล้ๆนะ แต่ผมไม่รู้นะว่าพี่ต่อเขาทำอาหารออกมาหน้าตาเป็นยังไงฮะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำนะครับโดยที่พี่ต่อลงครัวเองนะวันนี้นะหูเป็นบุญมากเลยนะแล้วตอนนี้ทำอะไรครับพี่
เดี๋ยวจัดให้ครับ เดี๋ยวเราจะมาดับคาวสักนิดนึงแล้วก็ทำให้มันนุ่มขึ้น รวนกับใบมะกรูดสักสักระยะหนึ่งให้น้ำมันงวดจนแห้งคีบเนี่ยมันก็จะนุ่ม
อ๋อ อ๋อ
มันจะกลายเป็นเหมือนวุ้นเด้งๆ
โอ้โห แต่คือว่าตอนแรกมันก็มีความนิ่มอยู่แล้วนะฮะ
ใช่คือมันตอนนี้คือมันยังมันยังนิ่มก็จริงแล้วก็มันยังมีความเหนียวอยู่
ครับ
เดี๋ยวพอเรารวนไปสักพักระยะยี่สิบนาทีเนี่ยมันจะมันจะนิ่มแล้วมันคล้ายเหมือนวุ้นเลย
อืม โดยโดยความชอบของพี่ต่อที่ชอบอยู่แล้วว่าทำกับข้าว
คือก็ก็ทำครับส่วนหนึ่งก็ปกติก็ทำอยู่แล้วเมื่อก่อนนี่คืออยู่บ้านนะเวลาเพื่อนไม่ค่อยได้ออกไม่ได้ออกไปข้างนอกก็เพื่อนมาหาที่บ้าน
ครับ อืม
ก็ด้วยความที่บางทีรสชาติกับข้าวไม่ค่อยโดนเท่าไหร่
ครับ
ทำเองดีกว่า
อื
จะเป็นอย่างนั้นนะก็เริ่มเริ่มมาเรื่อยๆครับเริ่มทำมาเรื่อยๆใครมาก็ก็อยากกินนู้นเอ้ยเราก็เริ่มพัฒนามาเรื่อยๆครับ
ม รสชาติก็จะ
จัดจ้านนิดนึง
โอ้โหเดี๋ยวมาดูกันนะฮะเดี๋ยวมาดูนะจัดจ้านนิดนึงของพี่ต่อเนี่ยฮะผมจะโดนผมจะซีดแค่ไหนนะโอ้โหตอนนี้กำลังดวนเดือด
ต้องปล่อย
แล้วผมบอกได้เลยนะว่าข้าวผมไม่ได้กินมาเลยนะบอกให้เลยว่าจะมารีวิวเขาบอกว่าเขาไม่บอกด้วยนะครับว่าเขาจะทำอะไรกิน ช่วงเปิดรายการที่ดูตอนหั่นนะฮะกับสีตอนนี้คือดูนะฮะมันเป็นวุ้นเลยนะอันนี้คือเป็นวุ้นเลยตอนนั้นมันเป็นสีขุ่นสีขาวนะอันนี้คือสีใสนะเนี่ยดูนะเดี๋ยวผมจะชิมให้ดูว่า original คือยังไม่ปรุงแต่งแล้วเนี่ยมันรสชาติจะเป็นไง ไม่คาวไม่มีกลิ่นนะ ดมไม่มีกลิ่น อุ้ยนิ่มอ่ะ คือมันนุ่มแต่มันไม่ได้คาวแต่มันมีกลิ่นรู้เลยว่ามันไม่ใช่เนื้อหมูเนื้อไก่อ่ะคือกินไปรู้เลยว่าเป็นมันเป็นกลิ่นของมันอ่ะแต่ถ้าเราไม่รู้ก็ไม่รู้มันไม่รู้หรอกว่ากลิ่นอะไรอือหือแต่อร่อยครับแต่เนื้อมันอร่อยตอนเนี้ย นี่นะนี่นะนี่นะเด้งๆเลยนะโอ้โหดูดูดู เด้งๆนะนี่เด้งจริงนะมันเด้งดิ๊กๆเลยนะคือ มันเป็นวุ้นอะเอาง่ายๆนะกินแล้วกรุบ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  อ่ะผมเชื่อเกินว่า อี พี นี้นะเป็น อี พี Special จริงๆและพิเศษจริงๆนะเพราะว่าพี่ต่อไม่เคยทำอาหารให้ใครหรือออกสื่อหรือจะมาออกรายการอะไรแบบนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขอบคุณครับพี่ต่ออันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เสร็จเรียบร้อยครับ
เอาละครับใส่จานดิครับใส่จานดิครับนี่แหละครับคีบจระเข้
ขออนุญาต
โอ้พระเจ้าจอร์จ เอาละนะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันนะว่าผมจะรีวิว กับใครนะในการกินอาหารมื้อนี้ต้องขอบคุณพี่ต่อนะป่ะเดี๋ยวพี่เราไปที่โต๊ะอะไรแบบพี่ต่อนะครับ
ได้ครับ
อ้าวก่อนอื่นนะแนะนำแขกรับเชิญเราก่อนนะครับพี่หลังพระนครครับผ
อ่าสวัสดีเพื่อนสวัสดีสวัสดี โอ้สวัสดีครับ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 โอ
มนี่นะโอ้โห้
ย
รอนานนะครับเพื่อน
ไปทำกับข้าวมาเนี่ยนะโอ้โห
ผมใช่ โอ้โห ก็บอกว่าโอ้โหเรามานั่งกินข้าวกันก็เลยเฮ้ย
เฮ้ยผัดเผ็ดเลยนี่หว่า
บอกพี่ต่อบอกพี่ต่อทำทำทำกับข้าวกินผมอยากทำกับข้าวให้ฝรั่งกินหน่อยเพื่อน
อืม
อยากทำให้เพื่อนกินเพื่อนชิมหน่อยดิว่าผมเป็นไงเพื่อน
เฮ้ยนี่มัน มันก็ผัดเผ็ดแต่ดูเนื้อเนื้อมันแปลกๆเหรอ
ผัดเผ็ดผัดเผ็ดพวกหมูป่าพวกอะไรอย่างงี้อืมไม่มีอะไร เป็นไงรสชาติ
เฮ้ยเนื้อมันกรุบๆแบบว่า
เอารสชาติก่อนรสชาติก่อนคำแรก
รสชาติโอเครสชาติ
กินอีกคำหนึ่ง
รสชาติผัดเผ็ดเลยใช้ได้
เอาแบบเอาแบบ
ไม่เค็ม
อืมอันเนี้ยเนื้อมันนั่นนั่นนั่น
นั่นเลยดิ
นั่นแหละ
มันกรุบๆเหมือนเหมือนเหมือนขี้ปลาไงไม่รู้ว่า
เหมือนหูหมูไหม
เออเออหูหมูหูหมูเอออ่ะ
เหมือนหูหมูแต่รสชาติอร่อยนะ
รสชาติใช้ได้อืม
อืมสุดยอดอ่ะเฉลยเลยดีกว่าอย่าโกรธนะคีบหางจระเข้
อะไรอะไร อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวก่อน อย่าใจเย็น
หลังพระนครแดกจระเข้ ใช่เหรอวะเนี่ย
เออกินมันอะไรอย่าโกรธนะกินมันเนี่ยไม่ไม่กลัวอ๋อ
ไม่กินได้กินได้ไม่ได้แต่ว่าจริงเหรอวะนี่จริงจริงจริงเหรอคีบจระเข้เนี่ย
โล่งอก เออ
ไปซื้อที่ไหนมาเนี่ย
พี่ต่อไงถ้าฝรั่งเห็นตอนแรกอาจจะอาจจะแบบ
โอ้โห อาจจะไม่กินไม่กิน เอาเอาตรงๆดีกว่าพูดตรงๆนะ
อ่ะอือฮึ
เราเคยผ่านเรือนจำมานะ
อ่ะฮะ
ก็แดกได้ทุกอย่างเลย
เอาง่ายๆตอนแรกอะกะจะบอกว่าอะไรวะเนื้อตัวเหี้ยกลัวว่าหลังกลัว
เอาเอาตรงนะก็ก็กินได้
เออ กินอีกเหรอโอ้โหโคตรโหดเลยอ่ะ
กินได้ เออเออโอเค
อ่าโอเคนะนี่ก็คือบังปะบังปะอ่อนนุช
ครับผม
ใช่ไหมฮะนี่นะอ่ะกินข้าวกันมื้อนี้มื้อพิเศษ นะลองกินดู
ไปไหนอะ
ถ่ายถ่ายน้องหน่อยเวลาน้องกิน
กุ้งนี่ กินก่อนเถอะ
ว่าเป็นยังไงอร่อยไหม
ผมจัดการกุ้งมาให้
อ้าวไม่กินเหรอ
ผมกินแล้วตอนก่อนมาเนี่ยผมมาคนแรกเลยที่บ้านเนี้ย
เป็นไงครับ
หรอ
เฮ้ยน้องยังไม่กินเลย อ๋อกินแล้วใช่ปะ อร่อยน้องบอกอร่อย
อร่อยนะ กินไหมครับ เอาปะ
มันคล้ายเอ็นอะ
แล้วก็กินกันไปคุยกันไปนะใคร เอฟ ซี บางปะเจ็ดเดือนจำแล้วเราจะมี อี พี เขาเร็วๆนี้แน่นอน ติดตามเลยฮะ
ก็ผมถ่ายถ่าย
นี่ฮะบางปะกินไม่ได้นะเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะอิสลามกินไม่ได้ผมกินคนเดียวกับพวก น้องๆก็เพื่อนคนนะ
นี่มามันคือว่าสัมผัสกันแล้วคือว่า
เออเพื่อนกัน
มารู้จักกันแล้วอะ
อืม
แต่ถ้าแบบว่าผมไม่ได้เล่นตัวไม่ได้นะถ้าแบบว่าผมไม่รู้จักแล้วแบบพวกนี้ไม่พารู้รู้จักผมก็ยังปฏิเสธอยู่
อืม ไม่เอาเลย ไม่เอาเลยฮะ
เขาจะเจงเขาแนะนำมาวะแล้วพอดีวันนั้นมากินข้าวกันด้วยแล้วเหมือนเพื่อนกันแล้วอะ
นี่ไง
แต่บางเคยเจอพี่ชัดเจนเหรอ
ไม่เคยเจอคือว่าคนละแดนเนี้ยผมเจอพวกหนุ่มเนี่ยเขาเจอผมพวกฝรั่งเนี่ยคือว่ารุ่นน้องแต่คือว่าอยู่คนละแดน คือว่ามาให้สัมผัสรู้จักกันเนี่ยตอนแรกผมอะไม่ได้มาเที่ยวไม่อะไรหรอกคือพอรู้ว่าผมเนี่ยเขาช่วยเหลือผม
อืมนี่ฮะนี่ฮะน้องๆความโชคดีของช่องเรานะครับนะฮะที่ผม พี่เจนนะพวกพี่พี่หลังนะพามารู้จักและมีโอกาสที่จะร่วมงานร่วมงานนะเร็วๆนี้รอดูเลยนะรอเตรียมเตรียมเตรียมตัวเลยนะเตรียมตัวคือ ตอนนั้นนะบางปะยัง ยังไม่มาคุยอะไรผมแบบเนี้ย
ใช่ครับ
พวก เอฟ ซี อะไรเงี้ยมันใต้คอมเมนต์อ่ะพี่ครับขอบางปะหน่อยครับเหมือนแบบว่าเออไปเห็นแบบว่าพวกพี่หลังเขาไปถ่ายรูปกับบางปะอะไรเงี้ยบอกรายละเอียดเดี๋ยวเราไปคุยที่
ครับ
อี พี ของบางปะนะครับ ว่าฉายามายังไงอะไรยังไงนะฮะสำหรับ อี พี Special นี้นะครับ ต้องขอบคุณแขกรับเชิญพี่หลังพระนครนะครับพี่ต่อมาสเตอร์แล้วก็บางปะนะครับที่มาเป็น ส่วนร่วมในการรีวิวอาหารมื้อนี้นะอย่าลืมนะครับลองไปทำดูนะใครไม่เคยกินกินได้นะครับคีบหางจระเข้นะฮะ
โอ้
โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปขอบคุณครับ